เฮ้ย ฉันมาทำอะไรที่นี่เนี่ย ได้ข่าวว่าที่นี่มีประกวดวาดรูป ใครทายถูกคนนั้นชนะ อ้าว ไลออนเหรอ อะไรไลออน ได้สวัสดีฉันชื่อว่าจุดจุด ส่วนนี่เจ้าจิตจิตสวัสดีฉันคือเพื่อนของจอร์จ ฉันก็เพื่อนของจอร์จเหมือนกัน จอร์จซีเคคิดนะนะ เขาวาดรูปอะไร อะไรดี เดส วู้โอ้โห ตอบขนาดได้ขนาดนี้ โอ้ยเขาก็บอกอยู่ว่าเดส โอ้โห เธอรู้ไหม ฉันไม่รู้เลยล่ะ ไม่รู้อะไรเห็นเธอตอบอยู่ เออ นั่นแหละ ฉันอาจจะรู้เผินๆก็ได้ เผินๆอะไรเขามีอยู่ให้ดูกระดาษ เออเหรอ ไม่มีคนที่เปื่อยไม่ดี โอ้ย อ่ะ เย้ โอ้ แป๊บหนึ่งนะทุกคน โอเคมาแล้วมาแล้ว ตอนนี้เราอยู่กันที่ นี่เธอว่าอะไรอ่ะ ฉันต้องทายเหรอ อ๋อ รู้แล้วเธอวาดอะไร ไม่รู้อะ <coughs> เป็นไง อ๋อรู้แล้ว ตืดตืด อ๋อ เอ๊ะเหรอ ซีเหรอ ซี ผิด อะไรอะ มิกซ์หรือเปล่า ฟ็อก ฟ็อกตรงไหน อ่าฟ็อกตรงไหนก็ไม่รู้ อ้าวต่อไปตาใคร ตายายนี่เหรอโอเค มาเลย นะเธอ แล้ว เออเธอจะวาดอะไร อืม รู้แล้วเธอจะวาดอะไรดี เธอน่าจะวาด อ๋อ บู อะไรสักอย่าง อ๋อรู้แล้ว D R E E ผิด <laughs> ไม่น่าจะใช่นะ เออ อะไรนะ อะไรอ่ะอ๋อ yes <laughs> ตอบถูกเฉลยแดนนะจ๊ะ <coughs> ตอบ เฮ้ย ฉันได้วาดอะไรดี เอาเจแปนแล้วกันอยากไป สี เขียวซูชิ ฟูด จุดจุดจุด เขาจะรู้ไหมเนี่ย เออนี่กุ้งเหรอ อืม ต่อแล้วกัน อืม ต่อด้วยทูน่า นี่เขาปั้นฉันเหรอเนี่ย หน้าไข่หวานด้วยนะจ๊ะ อืม เอา ซูชิผิดแล้วจ้ะ อืม ดูนี่ <laughs> อ้าวเพื่อน ทำไมตอบไม่ถูกกันอ่ะ มันก็วาดง่ายสุดแล้วนะ แป๊บหนึ่ง เออ is T เออไม่รู้สิ เพื่อน โอ๋อ ไม่เอาละ งั้นขอลาไปก่อนนะทุกคน จุดจุดและจิตจิต ก็ต้องขอลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากดปักตะไคร้ให้เยอะๆนะ กดไลค์ด้วย นะ จะได้ทำคลิปต่อๆไป บ๊ายบาย อ้าว คิงเหรอปะโถ งั้นขอลาไปจริงๆแล้ว บ๊ายบาย